สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูวิธีการ ติดตั้งเชิงชายและแผ่นครอบนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ทำการเชื่อมปิดหน้ากล่องของเหล็กจันทานนะครับ ครับหลังจากที่เราตัดเหล็กชายคาตัวนี้ทิ้งไปนะครับผม ก็ตัดแผ่นเหล็กบางๆเล็กๆอย่างนี้นะครับมาแปะตรงรูตรงนี้นะครับแปะแล้วก็เชื่อม มันเข้าไปนะครับ ลักษณะการเชื่อมก็ไม่ได้ละเอียดมากนะครับป่าเป็นจุดๆบางทีก็ทะลุบ้าง นะครับ บางจุดก็เชื่อมไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้มันแค่มัน ติดกับเหล็กกล่องตัวนี้นะครับเพื่อจะเอาตัวไม้เชิงชายตัวนี้มาติดนะครับแล้วก็ยิงสกรูตรงนี้นะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ แล้วก็ยิงสกรูตัว เหล็กจันทานตัวนี้นะครับ ก็ต้องการให้มันยึดแล้วก็ติดเฉยๆนะครับตรงนี้เราก็ไม่ซีเรียสนะครับ แต่ถ้าใครที่ อยากทำให้มันสวยๆก็ได้นะครับแล้วแต่นะแต่ว่าแค่นี้มันก็อยู่แข็งแรงแล้วนะครับ อันนี้คือสกรูที่ใช้สำหรับยิง ไม้ฝาเชิงชายนะครับ ก็ความยาวก็ประมาณ 1 นิ้วนิดๆนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการยึดไม้ฝาเชิงชายนะครับ ยึดให้ทั่วทั้งด้านหน้าด้านข้างซ้ายด้านข้างขวาให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการใส่แผ่นครอบนะครับ ครอบมุมนะครับ โดยเอาแผ่นครอบ2แผ่นเนี่ย มาวางซ้อนกันอย่างนี้นะครับ หลังจากใส่แผ่นครอบมุมได้แล้วนะครับก็ทำการยิงยึดนะครับ
แป๊บนึงลูก แป๊บนึง
จากนั้นก็ยิงยึดด้านบนได้นะครับ ยึดให้ตรงกับแปรที่อยู่ด้านบนนะครับ ครับตอนนี้นะครับหลังจากที่เรา ปิดแผ่นครอบตรงนี้เสร็จนะครับ ปิดข้างบนมาถึงตรงนี้มันจะเลยมานะครับแล้วก็ทำการตีเส้นเพื่อจะตัดนี่นะครับ ตีเส้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการตัดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ยิงแผ่นครอบหลังคาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ซึ่งแผ่นนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นที่ ผมยึด การฝนสาดนะครับ ยึดตรงโน้นติดกับบ้านหลังนี้นะครับ แต่ตรงนี้พอมาถึงตรงนี้ปั๊บผมก็ดัดแปลงโดยผมก็พับลงมานะครับแล้วก็ผมก็ยิงสกรูตรงนี้นะครับ ยิงสกรูยึด1จุด2จุดนะครับแล้วก็3จุด ยึดไว้ตรงนี้ส่วนตรงนี้ผมก็ตัดตรงนี้นะครับ แผ่นเนี้ย มันจะเลี้ยวตรงนี้มานี่นะครับพอพับเข้ามาแล้วก็ตัดตรงนี้แล้วก็ ข้างล่างนี้ก็พับเข้ามานะครับผมก็ยิงตัวนี้ยึดไว้ยิงตัวนี้ยึดไว้นะครับ แล้วแผ่นข้างบนเนี่ย มันก็เลยมานี่นะครับพับลงมาตรงนี้เสร็จก็ยิงตรงนี้ยึด ยิงตรงนี้ยึดนะครับมันก็จะได้ ตรงมุมขอบเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาฝนตกลงมาตรงนี้ ฝนสาดลงมาตรงนี้มันก็ไม่เข้าข้างในนะครับ สาดตรงนี้ก็ไม่เข้านะครับ ด้านหลังเวลาสาดมาตรงนี้มันก็ไม่เข้า เหมือนกันนะครับ ก็มันเป็นลักษณะที่สามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ ถ้าใครที่ติดแผ่นครอบอย่างนี้นะครับส่วนแผ่นครอบข้างก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ก็เป็น ตัวแผ่นครอบข้างของมันนะครับ ไปตรงนี้ไปตรงโน้นนะครับ ตอนนี้เรามาดูแผ่นไม้เชิงชายนะครับผมก็ยิงเรียบร้อยนะครับไม้เชิงชายที่อยู่ตรงชายคานะครับก็ยิง เรียบร้อยยาวไปทางโน้นนะครับ นี่นะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับ สำหรับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ เราก็มาปรับแต่งนิดนึงนะครับ เอาลูกหมูเจียแผ่นเจียปูนนั่นแหละตัดปูนนะครับก็มาตัดตรงนี้เจียนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันสวยงามนะครับ ถ้าใครจะลงสีก็ลงได้นะครับลงบริเวณ ขอบล่างนี้ตรงแถวนี้นะครับให้มันสวยๆนะครับ สำหรับการยึดสกรูตัวไม้เชิงชายตัวนี้นะครับผมก็จะยึด ทุกๆ 1 เมตรนะครับ ทุกๆ 1 เมตรก็คือจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้1 เมตรนะครับ แล้วช่วงตรงโน้นก็ ผมจะยึด1 เมตร 50 เซน จากนี้ไปก็ บางจุดก็จะยึดบนนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น 50 เซนจุดหนึ่งนะครับ ส่วนสำหรับตัวครอบนี้นะครับด้านบนครอบก็จะยึดตามแนวของสกรูนะครับ อย่างนี้คือแนวนี้ก็จะมาถึงตรงนี้นะครับก็ตัวนี้ก็จะยึดตัวสุดท้ายของหลังคาเมทัลชีทกับตัวครอบตัวนี้นะครับพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็ยิงเข้ามาที่ตัวแปรที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ตัวบนนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ยึดแค่ตัวเดียวนะครับ ยึดตามแนวของ แปรนะครับ ตัวนั้นก็ยึดตามแนวของแปรนะครับ ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการติดตั้งเชิงชายแล้วก็ ติดแผ่นครอบนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ